สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันอังคารที่13กุมภาพันธ์คศ2024จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยมันสนั่นสารคามนะครับจัดโดยทีมงานคุณภาพนะครับทีมงานเพชรยินดีบวกผู้กองรันสารคามและก็ทีมงานวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับจัดมวยดีมวยดังทั่วเมืองไทยนะครับให้ชมกันที่จังหวัดมหาสารคามนะครับโดยมีพระท่าน สุทินคลังแสงนะครับรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันในค่ำคืนนี้นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 24U 24 ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกมวยมันสนั่นสารคามกันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านรถถังอีสานหนุ่มบางกะดีหรือดาบรันสารคามนะครับนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้เจอทางด้านพลอยอภิชาติสจโต้งป่าจีนหรืออภิชาติมวยไทยยิมนะครับซึ่งเป็นมวยมาแทนเกาะเต่าครับวันนี้ชกกันในพิกัด120 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านรถถังอีสานหนุ่มบางกะดีนะครับชั่งน้ำหนักได้120เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านพลอยอภิชาติสจโต้งปลาจีนชั่งน้ำหนักได้ 120.8 ลดไป 0.8 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านพลอยอภิชาติสจโต้งปลาจีนนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมล็อกตีเหนียวแน่นแล้วก็เป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านพลอยอภิชาติสจโต้งปลาจีนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านรถถังอีสานหนุ่มบางกะดีกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านรถถังอีสานหนุ่มบางกะดีนะครับก็เป็นมวยขวาเข่าในอาชีพเข่าในเหนียวแน่นเข่าเจอเข่าเตะขวาต่อยขวาล็อกตีเหนียวแน่นไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็ ธาตุทรหดดีแล้วก็ยืนระยะมั่นคงดุเดือดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านรถถังอีสานหนุ่มบางกะดีนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับล่าสุดก็ไปชนะคะแนนเพชรธรรมราชศักดิ์ทวินนะครับเมื่อที่1ธันวาคม2566ที่เวทีมวยรังสิตนะครับก็เป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบ CPF เงินล้านวันนั้นรถถังอีสานหนุ่มบางกะดีก็คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จนะครับนี่คือฟอร์มหลังของนั่นรถถังอีสานหนุ่มบางกะดีนะครับสำหรับมวยคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านมวยเจ้าบ้านนะครับผมออกไปที่รถถังอีสานหนุ่มบางกะดีนะครับให้ไป5ดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่2กันต่อนะครับเป็นการพบกันระหว่างด้านมังกรเหล็ก มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมังกรเหล็กรถสวยจ่าเจตสายผิวหรือเปิ้ลนครศรีหรือสธนพลนะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้เจอทางด้านยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะครับนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับที่จังหวัดนนทบุรีวันนี้ชกกันในพิกัด122 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านมังกรเหล็กรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับชั่งน้ำหนักได้ 124.2 เลยนะครับลดไป 2.2 ส่วนทางด้านยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 122.4 ลดไป 0.4 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องตั้งเตะขวางหน้าดันแทงแล้วก็หลักเหลี่ยมดีหักแทงดีหักเทดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะครับ2ฟอร์มล่าสุดก็ไปชนะคะแนนเมธีสสต้อย8ริ้วเมื่อ18 พฤศจิกายน 266 ที่จิตเมืองนนท์นะครับแล้วก็ไฟล่าสุดเสมอกันกับทางด้านคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเมื่อวันที่ 3 มกราคม 267 ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านมังกรเหล็กรถสวยจ่าเจตสายผิวหรือเปิ้ลนครกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านมังกรเหล็กรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บสาดแข้งมีศอกเสริมขวาคอล็อกตีเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันยืนระยะมั่นคงต่อย6ยกยังสบายครับนี่คือสไตล์การชกของด้านมังกรเหล็กรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านมังกรเหล็กนะครับก็ไปแพ้คะแนนชายโทนและเด็กมาร์เก็ตเมื่อที่1 ธันวาคม 266 ที่จังหวัด กรุงเทพนะครับรังสิตนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดไปชนะคะแนน1เอราวัณเมื่อวันที่29 ธันวาคม 266 ที่จังหวัดสงขลานะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านมังกรเหล็กรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับสำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่มวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเข่าในอาชีพผมออกไปที่ทางด้านมังกรเหล็กรถสวยจ่าเจตสายผิว จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในรอบแรกนะครับ มาถึงคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับนักชกจากเมืองกล้วยไข่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรไทยแลนด์ออกกิจเกษมหรือยอดมวยพลรัตน์นะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด123 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับชั่งน้ำหนักได้ 125.2 ลดไป 2.2 นะครับส่วนทางด้านเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมนะครับชั่งน้ำหนักได้124 ปอนด์ลดไป 1 ปอนด์นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมนะครับเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรง แล้วก็ตีนหน้าแม่นตีนหลังคมมีเข่ายัดไส้แรงเหลี่ยมเชิงดีบูดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงเข้าไวออกไวครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมนะครับก็ไปชนะคะแนนทากิซาวะวิกตอรี่ยิมนะครับเมื่อที่ 26 พฤศจิกายน 2566 ที่ประเทศญี่ปุ่นไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเมื่อที่ 31 ธันวาคม 2566 ที่วิกหมอชิดนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของน่านบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงเจาะยางแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของน่านบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับก็ไปชนะน็อกฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์ในยกที่ 4 นะครับเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2566 ที่จังหวัดพะเยาไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็เลื้อเวทีมาจนถึงทุกวันนี้นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน บุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมนะครับ จัดไปให้เสียนะครับให้ไป 5 ดาวไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชูเจริญน้ำจิ้มดาบรันสารคามหรือวิริยะฟาร์มนะครับนักชกจากจังหวัดมหาสารคามซ้อมในค่ายมวยดาบรันสารคามอยู่กับผู้กองนิรันดร์ยศพลนะครับถือว่าเป็นมวยเจ้าบ้านนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของตะเภาแก้วสิงห์มาวินหรือจำป่าบอนนะครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ ซอยนวลจันทร์นะครับอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินย่านรามอินทราอยู่กับเสียหนึ่งสิงห์มาวินนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด145 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านชูเจริญน้ำจิ้มดาบรันสารคามชั่งน้ำหนักได้ 146 44.6 นะครับโทษที 44.6 ขาดไปจุด4ส่วนทางด้านตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับชั่งน้ำหนักได้ 146.6 ลดไป 1.6 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับเป็นมวยขวานะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บแล้วก็เป็นมวยที่อาวุธหลากหลายครับแรงหนักทุกลูกทุกดอกครับแล้วก็เป็นมวยที่ตื้อธาตุทรหดดีแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับก็ไปชนะคะแนน เจสซิมไอเม่นะครับนักชกจากฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 ที่ RWS แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนกัปปิตันเพชรยินดีอาคาเดมี่เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านชูเจริญน้ำจิ้มดาบรันสารคามกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านชูเจริญน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับเป็นมวยสูงยาวนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงดักถีบวงในขวางหน้าดันแทงบุดุดันอาวุธครบเครื่องครับนี่คือสไตล์การชกของน่านชูเจริญน้ำจิ้มดาบรันสารคามซึ่งเป็นมวยเจ้าบ้านในวันนี้นะครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านชูเจริญน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับก็ไปชนะคะแนนหลังขาวอสังประภัยเมื่อที่ 9 พฤศจิกายน 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินแพ้คะแนนเพชรธงชัย TBM ยิมเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ที่ RWS นะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านชูเจริญน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน มวยสดมวยห้าวผมออกไปที่ตะเภาแก้วสิงห์มาวินแข็งแกร่งแข็งแรงไปปลายดีกว่านะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้ออกไปที่ตะเภาแก้วสิงห์มาวิน จัดไปอย่าให้เสียขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ